The 2026 Body Q7 b r i n g A Fresh Blender of Style Performance and Cutting Edge Technology to the Luxury SUV Market Offering a Smooth and Spacious Ride u p Perfect for Both Families and Professionals อีกดีเทลเพิ่มเติมไซส์ V-Roller ยาวยิ่งน่าดึงดูดดีไซน์อัปเดตและสมาร์ทเทคแอดพุชอีเวนต์เพิ่มเติมสู่พรีเมียมเทอริทอรี่ The Exterior ได้รับปรับปรุงด้วยเอวีเดอร์และมอสแองกูล่าซิลิโคลเฟรมฟิลล์แฟลงบายทับแมทริกซ์และไฮไลท์ฟีกชั่นอลดิจิทัล DRS The New Front Bumper ได้รับการปรับปรุงด้วยมอสเทอร์เทนด์วิ่งโรโน่แอร์อิเล็กทริกใน SUV Avolde มอสคอนฟิดเอนซ์สแตนด์เอาล่างดีไซน์คลีนคาแรคเตอร์ไลน์และโครมเอ็กเซนต์สร้างและดีเลกันโปรไฟ ไวเดอร์เรียลฟีเจอร์สเลมเบอร์โอเอลด์เทลไลท์วิดคัสตอมิซับเบอร์ไลทิงแคทเทลแอนด์เทอร์เรดิสไพร์บัมเปอร์แด๊กแอดทูอิสบอร์ตี้แอปล Under the hood the Q7 โอเฟอร์มัลติเพิร์มพาวเวอร์เทรนทูสูตรดิฟเฟอเรนต์ไรฟลิงพรีเฟอเรนซ์ The Beijing E3 สองจุดศูนย์ลิตรเทอร์โบชาร์เฟลสี่ลิเนเดอร์ producing about สองร้อยหกสิบห้าฮุกพาวเวอร์ ideal for daily driving with efficiency in mind for More power cast the สามจุดศูนย์ลิตรเทอร์โบชาร์ V6 with mild hybrid technology ดิลิฟร right ิงโอเวอร์335ฮัตเทิลเวอร์เอสโตรมูกลเอนของฟอร์คอนเฟลต์แอคเซลเลเรชันโบดฮอพชันคัมเพลริดแอนด์เอสปีดออโตเมติกทรานสเลชันเอสแอนด์ดัตควอทโอลวิลด์ไรท์เอชชัวริงชัวร์ฟิเบอร์ทรานสเลชันยิ่งบอลเวทเทอร์คอนดิชันเดอร์ไดรฟ์มิ่งเอ็กเพียริเอนต์ลิสสูด์แอนด์เรสปอนซีแกนทรูออร์ดิสฟายชัตติสตันนิงแอนด์ออฟชั่นอลอะดัพตีฟแอสเซสเซนชันรีชั่ลออโตเมติกฮอลลีแอตจูดไร บอดี and well ้โรล์อีสต์เวลคอนโทรลรีวิว The Q7 แพลตอัพเล่คูลสำหรับรถเอสยูวีบูตบาลานซ์คอม포ต์และคอนโทรลแม็กกิ่งลองไฮเวย์ไรท์แอนด์ทายซิตี้เมเนเวอร์อินคอร์รี่มานเนตเอเบิลอินไซต์ The Q7 อีสต์ออลเออร์เบลไฮคุอลิตี้แมทเทอเรียลคลีนดีไซน์แอนด์โมเดิร์นเทค The แดชบอร์ดอีสต์โดมิเนตีด์บายเอเดว์อลสกรีน MMI ทัชเรสปอนส์ซิสเต็ม with A 10.1 in upper display for infotainment and an อ8.6 i n Lower Display for climate control. The system support wireless Apple CarPlay and Android Auto along with natural voice control and over-the-air update. a u h i s virtual cockpit plus come standard, s offering a customizable digital g a t e cluster t o u c h s c r e e i n t u i t i v e and driver focus. f t e t i n g capacity is up t o seven. แถวเด็คโฟร์แพลตและเซ็กชันแถวเด็คสไลด์และรีเคลนฟอร์คลีเซดิตี้เดอร์อินเทอร์เนียลิสเปชเชียร์สและเรียลิสต์ออฟชชั่นัลฟีเจอร์ไลฟ์เวนติเลเต็ดและเซตติ้งความสีพาราไดมิกสันรูฟโฟล์วโซนทรีเมดคอนโทรลและแอมเบียนท์ไลทิงแดทเอเลเวนเดอร์พรีเมียมฟีลคาร์โก้สเปซอีสเทนเนอร์ลัสและวิดเดอร์เรียร์โรลโฟเดนอีกบีคัมเอคาบาร์เบิร์นฮาวเลอร์ฟอร์ลูกัสเกียฟอร์วิกเอ็นซับพลาย 2026Q7 ดั s เฟ j u s t l o o k a t f v i e w f o o d i t s a l s o l o a d e d w i t h a d v a n c e d s a f e t y a n d d r i v e r a s s i s t a n c e s y s t e m s t a n d a r d f e a t u r e i n c l u d e f o r w a r d c o l l i s i o n w a r n i n g a u t o m a t i c e m e r g e n c y b r a k i n g b l i n d s p o t m o n i t o r i n g l a n e k e e p i n g a s s i s t a n d r e a r c r o s s t r a f f i c a l e r t a v a i l a b l e u p g r a d e i n c l u d e a d a p t i v e c r u i s e a s s i s t w i t h t r a f f i c j a m s u p p o r t i n t e r s e c t i o n a s s i s t a n d a 3 6 0 d e g r e e c a m e r a s y s t e m t h a t m a k e p a r k i n g a n d l o w s p e e d m a n e u v e r s t r e s s f r e e เอวูนิคไฮไลท์ออฟเดอะคิวเจ็ดอีส์อิสบาลานออฟลักชูเรรี่แอนด์พร็อพติคอลิตี้อิสเอทรูทรีโรเอสยูวีแดนอ็อฟเฟอร์เรียลออสซิบิลิตี้วิดอัลสักพรีดิซิ้งสไตล์ออฟเพอร์ฟอร์แมนท์เวอร์ตัวยูไดรฟ์วิดอินซิตี้ทราฟฟิกครูซิ่งออฟเดอะไฮเวย์บอทิดดิ้งเอาฟอร์เอวิคเอนเกตเตอร์เวย์เดอะคิวเจ็ดอันดับบิทคอนฟิดแนนต์แอนด์อีส์วิดอิสเอเลแกนต์ดีไซน์อัปเดตอินฟรอฟเทคโนโลยีแอนด์สตรองเพอร์ฟอร์แมนท์เดอะสองพันยี่สิบ ลักชัวร e ี่เอสยูเซ gment อีเทอา์เวอร์ซายรีไฟล์แอนเทคซาวิเววีโคลและดีลิเวอร์คอมฟอร์คาบาร์บิลิตี้แอนด์คอนฟิดเอน์เอเวอรี่ทม์ดูเอสบีไฮเดอร์ี